ข่าวด่วนครับทุกคน รัตนาพรแบรนด์เป็นเหตุนะครับ ล่าสุดครับทุกคนแก้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมดเกลี้ยงปิดรับออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านรัตนาพรแบรนด์ครับทุกคนก็ได้ออกมาประกาศแบบด่วนๆนะครับ บอกว่าหมดแล้วนะครับสำหรับแก้วน้ำของน้องอุ๋งอิ๋งล็อตนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่สั่งเอาไว้เนี่ยรอรับได้เลย สินค้าจะจัดส่งในวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนล็อต 2 เปิดให้จองวันไหน จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับแฮชแท็กรัตนาพรแบรนด์นั่นเองครับ โอ้โห ทุกคนเรียกได้ว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับ อย่างที่บอกว่าสิ่งของไหนที่เป็นของของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฟนคลับเนี่ยก็อยากจะเก็บสะสมเอาไว้แหละนะครับทุกคนบางคนก็เก็บเอาไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เป็นความสุขครับทุกคนเนาะตื่นเช้าไปทำงานนะครับ เราเนี่ยก็นะถือแก้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปทำงานด้วย ก็จะทำให้มีความสุขใช่ไหมครับทุกคนนะโอ้โหทุกคนหมดแล้วอะต้องบอกว่ายังไม่ถึงข้ามวันกันเลยทีเดียวครับ ที่รัตนาพรแบรนด์เนี่ยได้เปิดเผยนะทุกคนทางด้านแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิเนี่ยออกมาครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสทำข่าวไป หลายคนก็ทักมาถามนะครับว่าอุ้มอิ่มสั่งได้ทางไหนบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนไปกดติดตามนะครับลิงก์ที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการแจ้งเตือนเอาไว้ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามันจะมีลิงก์ปลอมอะไรต่างๆ ทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยนั่นเองครับ แก้วของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีอยู่ทั้งหมด 2 ไซส์ด้วยกันเนาะสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนบางคนก็บอกว่าโอ้โหอยากให้ทำเยอะกว่านี้ เห็นบอกว่าเขาจะมีเปิดจองล็อต2อยู่แสดงว่าเมื่อวานนี้เนี่ยออเดอร์เนี่ยถล่มทลายจริงๆครับทุกคนเนาะจนทำให้รัตนาพรแบรนด์เนี่ยได้ออกมาประกาศแบบนี้นั่นเองครับอะไรที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขายดิบขายดีจริงๆนะครับทุกคนปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของน้องอีกหนึ่งปีครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น งานด้านหน้าเวทีมาลัยน้ำใจต่างๆ เรียกได้ว่าโอ้โหแน่นสุดๆทุกวันจริงๆครับ งานมีทุกวันนะงานอุ๋งอิ๋งมีทุกวันครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีงานหนังอีกเพลงประกอบภาพยนตร์อีกที่จ่อคิวรอน้องอยู่ครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผลงานของน้องเนี่ยมีอย่างต่อเนื่อง กระแสก็มีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่นะครับพวกเราจะลืมไม่ได้เลยนั่นคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้อง นั่นก็คือบอสโจยมนินครับแล้วก็ทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะป้อนงานให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างต่อเนื่อง ให้แฟนๆอย่างพวกเราครับทุกคนได้ชมได้เชียร์นะครับทุกคนได้ดูผลงานของน้องอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น งานเพลงงานอะไรต่างๆเนี่ยเราได้ดูกันทั้งปีจริงๆครับทุกคนทำให้กระแสของน้องเนี่ยกลายเป็นไวรัลอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งนะทุกคนอย่างที่บอกว่าออกเสื้อมาเสื้อก็หมดเกลี้ยงนะครับออกอะไรมาก็หมดเกลี้ยงหลายคนบอกว่ารอตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งก็คาดว่านะครับน่าจะมี plan อยู่นะเพราะว่าตอนนี้กระแสของตุ๊กตาเนี่ยก็อาจจะแบบว่าแผ่วๆลงไปแล้วบ้างในส่วนของกระแสการทำตุ๊กตาอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันอีกว่านอกเหนือจากแก้วน้ำแล้วจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้สั่งกันอีกนั่นเองนะครับทุกคนเนาะปังมากๆลูกสาวนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย คือตั้งแต่น้องเข้าวงการมาน้องก็มีหลายคนแหละสบประมาทน้องว่าเอ้ยปีเดียวแหละนะฮะไม่เกิน2ปีเดี๋ยวก็ไม่ดังแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีกระแสแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ทุกวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งยังมีกระแสแล้วก็แฟนคลับนะครับก็ยังให้การตอบรับที่ดีมากๆไม่ใช่มากๆอย่างเดียวนะแฟนคลับน้องมีฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยนั่นเองครับทุกคนวัดจากอะไรอันนี้สามารถวัดจากช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้เลยนะอุ้มอิ้มข่าวกระแสทำข่าวน้องมาเนี่ยยอดวิวก็อยู่ราวๆนี้มาโดยตลอดเนาะตั้งแต่ อุ้มอิ้มทำคลิปน้องมาครับทุกคนทุกวันนี้แฟนคลับฐานแฟนคลับของน้องเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสเหมือนเดิมแล้วก็สังเกตได้จากข่าวนะครับข่าวทั่วบ้านทั่วเมืองก็ยังตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ไม่ว่าจะขยับเขยื้อนอะไรเก็บเห็ดก็เป็นข่าวแย่ไข่มดแดงก็เป็นข่าวนี่แหละครับทุกคนคือเราวัดได้จากตรงนี้เลยนะครับอย่างทางด้านพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยยังคงกระแสความนิยมประจำเพจเขาเพราะฉะนั้นแล้วการเข้าถึงต่างๆ engagement ต่างๆที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีเนี่ยนะทุกคนทำให้แต่ละเพจเนี่ยเขาก็ออกมาวัดว่าเฮ้ย คนเข้ามาดูเยอะนะกระแสน้องยังแรงเหมือนเดิมนะไม่ได้แผ่วไปไหนเลยถูกไหมครับทุกคนเห็นไหมครับอย่างที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปถ่ายภาพยนตร์คายอ้อแล้วมีช็อตที่น้องร้องไห้นะทุกคนเข้าถึงซีนอารมณ์นักข่าวก็เข้าไปตีข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ วัดได้จริงๆนะฮะเนาะแล้วก็วันนี้ดีใจด้วยกับทางด้านรัตนาพรแบรนด์นะครับทุกคนที่ทำอะไรออกมาก็ขายดิบขายดีไปหมดยิ่งมีลายเซ็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเซ็นให้ทุกคนด้วยแฟนคลับก็ยิ่งอยากจะได้ครับทุกคนเนาะอุ๋งอิ๋งคือสัญลักษณ์ของความเฮงสัญลักษณ์ของความปังนะครับเหมือนที่พี่หมอนอิงบอกนั่นแหละว่าอยู่กับอุ๋งอิงเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็มีเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนถูกหวยทุกวันนะครับทุกคนเพราะว่าอยู่กับน้องแล้วเนาะนอกจากจะมีรายได้แล้วนะครับทุกคนยังได้ความสุขกลับไปด้วยนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยก็มอบแต่ความสุขให้กับแฟนๆจริงๆนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมรัตนาพรแบรนด์เนี่ยถึงขายของออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ขายอะไรออกมาก็ประสบผลสำเร็จหมดก็เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยการวางตัวด้วยคนรอบข้างของน้องด้วยเลยครับทุกคนที่ เป็นคนดีเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วบอกแล้วสอนแล้วทำให้น้องวางตัวดีมาโดยตลอดต้องชื่นชมคนรอบข้างด้วยทีมงานรถตู้เนี่ยครับรวมถึงพ่อเอกแม่หน่อยพี่หมอนอิงพี่แองจี้ที่อยู่บนรถตู้เนี่ยเรารู้สึกว่าทุกคนทัศนคติดีหมดก็เลยทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย วางตัวนะครับได้เป็นอย่างดีในวงการบันเทิงนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะเมื่อก่อนเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่มีความมั่นใจในการตอบสื่ออะไรต่างๆเลยนะครับพี่หมอนอิงก็จะอยู่ประกบตลอดแต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งสามารถนะครับทุกคนมั่นใจในการตอบสื่อแล้วก็ทำอะไรได้ด้วยตัวเองแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนั่นเองครับทุกคนกระแสแรงดีไม่มีตกจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องแล้วก็ขอให้รัตนาพรแบรนด์ครับไม่ว่าจะทำอะไรออกมาเนาะก็ขอให้แบบโอ้โหนะ ออกมาแล้วขายได้หมดนะครับ ปังหมดทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญเลยคือนอกเหนือจากที่น้องได้แล้วนะครับองค์กรก็ได้ด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะผู้สร้างน้องผู้ที่ป้อนผลงานให้กับน้องอย่างบอสโจโยมนินเองเนี่ยมีผลงานแบบโอ้โหนะครับทุกคนเข้ามาตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนเนาะปังมากๆเลยเพื่อลูกสาวพ่อโจคือจัดให้เต็มที่เต็มเหนียวจริงๆเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสคุยกับพ่อโจนะพ่อโจก็บอกว่านะก็นี่แหละสร้างผลงานให้กับน้องอย่างต่อเนื่องนะทุกคนเพื่อที่กระแสน้องเนี่ยจะได้มีอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ยัง support นะครับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสแบบนี้ตลอดเนาะอบอุ่นมากๆครับขอบคุณทุกคนที่อยู่แบบนี้แล้วก็ support อุ้มอิ้มข่าวกระแสแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจครับให้กับทีมงาน รัตนาพรแบรนด์ด้วยน่าจะแพ็คของกันแบบโอ้โหนะน่าจะแพ็คของแล้วก็เช็ครายละเอียดกันจ้าละหวั่นเลยทีเดียวเพราะว่าออเดอร์เนี่ยน่าจะแบบพุ่งพุ่งพุ่งคนน่าจะแชทไปแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเนาะ200 บาทแล้วก็100 กว่าบาทนะทุกคน2ไซส์สำหรับแก้วน้ำของน้องนะครับเนาะได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้แรงบันดาลใจไปด้วยสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะคะ